ข้อดีของกระเป๋านี้นะคะ คุณป้าค่ะ อันเนี้ยมันจะเบา น้ำหนักมันจะเบา แล้วก็จุของได้เยอะ จุของได้เยอะมาก แล้วก็ทำได้สองแบบนะป้านะ มันจะเป็นทรงแบบนี้แบบหนึ่ง ทรงแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ถ้าเราต้องการเป็นแบบ never full ใช่ไหมคะ เราก็จะต้อง ดึงออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่ง นี่นะคะ เน้น นี่จะเป็นทรงของเขาก็คือ never full นะคะ เอาไว้เก็บเห็ดนะคะ คุณป้า เน้นนะคะ เก็บเห็ดอย่างเดียวค่ะ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวไว้ไม่ให้มันแยกออกจากกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เขาจะมีกระเป๋าลูกให้ใบหนึ่ง เป็นกระเป๋าลูกของเขา เอาไว้ใส่สตุ้งสตังพวงกุญแจอะไรประมาณนี้นะคะ ของแท้นะคะก็บอกอุ๊ย ของแท้นะคะ ป้าเดี๋ยวหนูจะแพ็คเอา รองเท้าเนี่ยจ้ะ รองเท้าใส่ถุงผ้านี้ไป เอารองเท้าใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ยนะ แล้วก็เดี๋ยวเอากระเป๋าเนี่ยใส่ในถุงผ้าไปอีกทีนึง แล้วก็อันนี้ของแถม โกกแชมพูปิดผมขาว นะ ซองเดียวก็เอาอยู่แล้วผมป้า ใช้ครั้งละซองเดียว ก็อันนี้มันมีกล่องกล่องนึงมันมีสิบสองซองมั้ง ใช้ง่าย โอเคนะ แถมไป แล้วก็เอาอะไรใส่ไปได้อีกอะ ไข่ไม่เอาเดี๋ยวมันจกเอาไข่หนูออก แล้วเดี๋ยวหนูก็ เอาเป็นข้าวเม่าแล้วกัน ข้าวเม่าใส่ลงไป แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเอาใส่ถุงผ้าไปอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตอนแพ็คของอ่ะหนูจะถ่ายให้ป้าดูอีกทีหนึ่งว่าใส่อะไรลงไปในกล่องมั่ง แล้วก็วันนี้วันนี้หนูไปบริจาคเลือดไงก็เลยไม่ได้ไปแวะไหนเลยไอ้ทุเรียนทอดกับ กับไอ้มะขามมันหนูก็เลยยังหาให้ป้าไม่ได้ ส่งอันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะติดยังไงวะ
อีเนรคุณ
อ่าไม่จ้าไม่จ้าอย่าไปท่องจำคำนี้ กูไปเนรคุณกับมึงตอนไหนก่อน ตอนไหนเอ่ย มึงมามีบุญมีคุณกับกูตอนไหนเอ่ย ฮะ บุญคุณมันมีตอนไหนเหรอ ฮะมึงมาให้อะไรกูเหรอ กระเป๋าง่อยๆที่มึงให้มาเอาอีสัตว์กับมึงใช้บริการช่องกูกี่ปีละอีสัตว์ เออคนอื่นเนี่ยเขาเป็นแค่คนฟังเฉยๆเขายังให้นั่นให้นี่สปอนเซอร์ช่องกูเลย แล้วอย่างอีอีอีจังไรอย่างมึงมาเกาะง่ามตีนกูเนี่ยกี่ปีอะ ถามหน่อยถ้ามึงไม่มาเกาะง่ามตีนกูเนี่ย จะมีอีอีอีลาบอีปลาดุกเออหรือว่าอีอีหมาอีแมวตัวไหนไปกองอยู่กับมึงไหมตอนเนี้ย ไอ้ที่มึงไปกองกันสุมหัวอยู่ตอนเนี้ยมาจากไหนอะ ก็มาจากการที่มึงมาเกาะบารมีง่ามตีนกูจ้าจ้าอีดอกทอง มึงเป็นคนไร้เงาไร้แสงนะอย่าลืมสิอีสัตว์นะ แล้วแล้วกูไปมีบุญคุณกับมึงตอนไหนมึงมามีบุญคุณกับกูตอนไหน มึงไม่ใช่คนที่จะมาสปอนเซอร์นั่นนู่นนี่ในช่องกูนะ ไก่อีแค่กับข้าวง่อยๆไอ้กะปิน้ำปลาอันนั้นจิ๊บจ้อยสำหรับการมึงมาเกาะง่ามตีนกูนะไอสัตว์มึงเข้าใจปะ ที่จริงมึงควรจะเปย์ให้กูมากกว่านั้นด้วยซ้ำเพราะมึงเนี่ยใช้ช่องกูเป็นหลักเลย มึงเกาะอยู่ตรงเนี้ยมีแต่เรื่องเดี๋ยวก็โดนอีเบี้ยวด่าเดี๋ยวก็โดนไอ้หลีด่าเดี๋ยวก็โดนคนนั้นคนนี้ ต้องเอามือเอาตีนกูเนี่ยคอยคอยมาป้องกันตัวเองตลอดสามสี่ปีห้าปีด้วยซ้ำ แล้วก็มานั่งใส่หน้ากากหากูจนกูจับได้ตลอดแล้วยังไงอะมันมันอันเนรคุณมึงตรงไหนอะจุดธูปสาบานสิว่ามึงมามีบุญคุณกับกูตอนไหนอะไรคือการบุญคุณการมึงส่งกับข้าวให้กูแดกเนี่ยนี่คือเป็น ไม่ได้กูไปร้องขอหรือว่ากูไปติดหนี้บุญคุณไม่ใช่กูไปสั่งมึงซื้อแล้วไปติดเงินมึงหรืออะไรนะไม่ใช่นะมันเป็นสิ่งที่มึงเสนอมาเพราะมึงใช้บริการช่องกู มึงก็ตอบแทนด้วยการส่งไอ้กับข้องกับข้าวหรือว่าไอ้คอมเก่าๆให้กูตัวหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งตัวนั้นมึงก็ได้รับคำขอบคุณจากกูไปเรียบร้อยแล้วไม่ได้มาติดกันเลยไม่ได้มามีหามีเหวอะไรแล้วมึงได้เครดิตจากช่องกูไปเต็มตีน นะ บารมีมึงได้จากช่องกูทั้งนั้นไอ้ไอ้ขยะที่ไปกองกันนั่งด่ากูมาอ้างบุญอ้างคุณตอนเนี้ยล้วนแล้วแต่มาจากอานิสงส์ช่องกูค่ะอีดอกทองล้วนแล้วแต่มึงมาก่อกำเนิดนะมาคลอดจากมดลูกกูนั่นแหละอีดอกทองการมึงมีตัวตนอยู่ตรงเนี้ยมึงคลอดจากมดลูกกูค่ะอีสันขวานมึงต่างหากที่เนรคุณมดลูกกูค่ะอีควายอย่ามาพูดอีสัตว์ ฮะมึงเป็นใครเงาหัวมึงยังไม่มีเลยตัวตนมึงไม่ได้มีนะจ๊ะเธอ เฮ้ยเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าถ้าไม่มาเกาะกูอีหนิงดีเคเนี่ยมันจะมีอีอีกระเทยควายมันจะมีอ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 ีลูตันมันจะมีอีอีโจรขยะหรือว่าอีแก๊งอีแก๊งติ่งตีนพวกนี้ไปพวกนี้ล้วนแล้วแต่เกาะง่ามตีนกูกูกันทั้งนั้นแล้วมาแจ้งเกิดจากส้นตีนกูทั้งนั้น แล้วกูจะไปมีบุญคุณกับมึงตรงไหนมึงตั้งหากที่มาเป็นหนี้บุญคุณช่องนี้ด้วยซ้ำอีสัตว์ แหมเวลาพูดเนี่ยน้อยๆหน่อยแหมทำอย่างกับตัวเองมามาเป็นสายเปย์ให้ช่องกูมาเคยจ่ายตั๋วเครื่องบินให้กูเคยมีนั่นมีนี่คนมีบุญคุณกับกูคือแค่ผู้ใหญ่ใจดีอย่างคนที่ก็เป็น เอฟ ซี ช่องนี้เท่านั้น แล้วอย่างผู้ใหญ่ที่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้คุยกับช่องนี้เท่านั้นอันนั้นกูถือว่าเขาเป็นคนมีบุญคุณกันจริงๆกับกูที่เขาช่วยนอกเหนือจากการจัดรายการด้วยซ้ำอันนั้นโอเคอย่างนั้นถึงจะเรียกว่าคนมีบุญมีคุณต่อกันช่วยเหลือลูกเต้าเราหรืออะไรก็แล้วแต่ อย่างมึงมันไม่ใช่ มึงพาลูกกูไปแดกไปกินมึงเสนอหน้าเองกูไม่ได้เคยร้องขอมึงจ้า มึงอยากจะได้แสงได้ซีนเออก็ทำไปใช่ไหม ก็กูก็ไม่ถือว่าอะไรมากมายสุดท้ายสิ่งที่มึงพาลูกกูไปเลี้ยง ก็แลกมาด้วยการมึงถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปแบล็กเมย์ลูกกูอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่บุญคุณละอันนี้คือชาติชั่วสารเลวหน่อแตกและอีดอกจะไปมีบุญคุณที่ไหนบุญคุณเนี่ยมันจะมีก็ต่อเมื่อมึงไม่ทำความชั่วสิ่งเหล่านี้ออกมาค่ะอีสัตว์ ฮะการมึงเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำคนเนี่ยถ้ามึงไม่สร้างเรื่องชั่วๆอย่างนี้ออกมาเนี่ยบุญคุณมันจะติดหนังแตดมึงไปยันวันตายใครร้อยหกควยแต่การมึงเอาลูกเอาเต้ากูไปเลี้ยงข้าวแค่ไม่กี่มื้อเนี่ยแล้วมึงไปแอบถ่ายคลิปไปทำนั่นทำนี่มาด่าเขาเป็นสามสี่ปีเนี่ย บุญคุณมันหมดตั้งแต่มึงเอาเรื่องพวกนี้มาตีกินแล้วจ้าอีสัตว์รู้ไว้ด้วยค่ะอีดอกแหม อย่ามาทำเป็นปากดีเรื่องพวกนี้นะไอสัตว์กูเป็นผู้เสียหายอีเนรคุณเนรคุณใครวะ เกิดมากูไม่เคยไปขอข้าวมึงแดกไม่เคยมีหามีเหวอะไรเลยอีดอก แถมมาเกาะง่ามตีนกูจนมีแสงมีเงาหีขึ้นมาแล้วก็ไปกองกันนั่งด่ากูบ้าบ้าบอๆนั่นนะบ้าบอไปทำไมอย่างเงี้ยก็เห็นเห็นกันอยู่อีห่า เอออีดอกบุญคุณหาอะไรของมึงตรงไหน พูดเรื่องบ้าบ้าบอๆกับไอ้การที่มึงส่งไอ้กับข้าวมาให้แดกสองรอบสามรอบเนี่ยมึงก็สมัครใจจะส่ง ก็จะไปนั่งตีกินเนี่ยกูก็ช่วยมึงช่วยเหี้ยอะไรกูไอสัตว์มึงเอาปัญหามาให้กูได้ซ้ำมาสร้างเรื่องสร้างราวใส่ร้ายครอบครัวกูได้ซ้ำมึงช่วยเหี้ยอะไรอ่ะ มึงจะไปช่วยเหี้ยอะไรกูได้น้ำหน้าอย่างมึงอ่ะ มึงจะมาช่วยอะไรคนอย่างกูได้ น้ำหน้าอย่างมึงอ่ะไม่มีผลงานไม่ต้องไปตีกิน คนที่เขาช่วยกูนะคนคนในช่องเนี่ยเขารู้ดีกูประกาศสรรพคุณกูก็ เอาขึ้นหน้าช่องตลอดแต่ไม่มีชื่อมึงอยู่ในสารระบบนะ ส่งกับข้าวให้คนเขาแดกเนี่ยถ้าส่งแล้วเนี่ยจะเอาไปตีกินเป็นบุญเป็นคุณไปอ้างสรรพคุณเป็นสิบปียี่สิบปีมึงอย่าอย่าหาไปส่งให้ใครเขาแดก ซื้อข้าวซื้อน้ำให้คนเขาแดกแล้วเที่ยวพล่ำบ้าบอคอแตก การมึงส่งกับข้าวให้กูแดกสองสองครั้งสามครั้งเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามึงมีสิทธิ์จะมาใส่ร้ายกูหรือจะมาเหยียบหัวกูจมตีนหรือว่าจะมานั่งบูลลี่ครอบครัวกูนะไม่เกี่ยวนะ บุญคุณที่มึงให้คนเนี่ย มันจะหมดในวันที่มึง ทวงค่ะไอสัตว์ บุญคุณที่มึงให้คนเนี่ย มันจะหมดในวันที่มึง ทวงค่ะไอสัตว์ บุญคุณที่มึงให้คนเนี่ย มันจะหมดในวันที่มึง ทวงค่ะไอสัตว์ อะถ้ามึงไม่ทวงเนี่ยบุญคุณมันจะค้ำคอไปยันวันตายจำใส่กะลาหัวมึงไว้อีดอก การมึงให้ของกูเนี่ยกูขอบคุณมึงเป็นพันรอบ มาสี่ปี ยกยอปอปั้นมึงจนคนเขาน่ะคิดว่ามึงเป็น เจ๊ใหญ่สายเปย์ในช่องกู จนคนเขาคิดว่ามึงเนี่ยคือตัวหลักในการสปอนเซอร์ช่องบ้าบอคอแตก นั่นก็ถือว่าคุ้มเกินคุ้ม มึงสร้างตัวตนจากการมานั่งเกาะง่ามตีนกูน่ะส่งกับข้าวมาสามรอบเนี่ยโอ้โหคุ้มเกินคุ้มอีดอก สี่ปีเต็มๆน่ะจนมึงมากวาดเอาคนในช่องกูไปเป็นพรรคเป็นพวกมึงไปได้ไปกี่คนเขาล่ะ ไม่ใช่ว่ามึงมีตัวตนนะ มึงมาสร้างตัวตนอยู่ในช่องกูเนี่ยมึงมึงคิดว่ามึงจะเสียเปรียบกูตรงไหนเหรอ การมึงส่งกับข้าวมาสามกล่องเนี่ยมันมึงได้ไปเต็มๆมึงจ่ายถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจ่ายมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ได้กำไรไปเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครๆก็ยกยอปอปั้นมึงจากคำเยินยอในช่องนี้ที่ใครๆก็ก็สรรเสริญมึง เขาก็นึกว่ามึงเป็นนางเอกดาวพระศุกร์จิบน้ำส้มน่ะ เขาก็เอาใจพี่น้าพี่นอมึงทุกคน F ส่ง เอฟ ซี เขาก็วิ่งตามก้นไปเป็น เอฟ ซี ไปเป็นติ่งแตดมึงจนเท่าทุกวันเนี้ย ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ ส่งกับข้าวให้สามกล่องอ่ะเออ เหมือนให้เงินมาสิบบาทได้กำไรไป ได้กำไรไปเป็นพันน่ะมึงจะเอาอะไรล่ะ มึงจะไปมีบุญคุณมีคุณตรงไหนอ่ะ แล้วเอาตรงๆนะถ้าเทียบสิ่งที่แตดแหลมมาพึ่งง่ามตีนกูตั้งหลายปีเนี่ยมายืมกระบอกเสียงในช่องกูให้กูไปปกป้องให้ไปเถียงแทนมึงเนี่ยแหละตัวการที่ทำให้ครอบครัวมันเสียชื่อเสียงเนี่ย ให้ตัวมันเสียชื่อเสียง การที่มันส่งกับข้าวมาแค่สองสามกล่องอะเล็กน้อยมากเออถ้าแลกเปลี่ยนกับการที่กูต้องเป็นมือเป็นตีนเป็นไม้กันหมาให้มันตั้งสามสี่ปีอะอย่าไปพูดเลยคนฟังอะที่เขาไม่ได้มาใช้ประโยชน์อะไรจากช่องกูเขายังให้กูเป็นร้อยยูโรเป็นพันยูโรเป็นหลักร้อยหลักพันยูโรอีแต่แหละมันให้มาแค่นั้นกับข้าวสามกล่องคอมเก่าๆตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้กระเป๋าเน่าๆอ่ะอันนึงนั่นก็คือน้ำใจที่มันอยู่กับเรามาเนิ่นนาน สามสี่ ปีแค่นั้นเอง แล้วลูกกูไปไทยมันก็อาสาพาไปเที่ยวแล้วก็พาไปเที่ยวหัวหิน เอ่อคอนโดอะไรของมันนะสามคืนเสร็จแล้วก็พาไปแดกข้าวกี่มื้อกูก็จำไม่ได้หรอกนั่นนะก็แค่นั้นเองแล้วก็ไปรับไปส่ง เอ่อตรงนั้นตรงนี้ที่มันพอพาไปได้กับอีกับอีกบก็มารับมาส่งพาไปกันแค่นั้นเองไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนิดๆหน่อยๆมันก็ทำแบบเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันน้ำจิตน้ำใจอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ว่าโอ้โหมันจะมา มันเนี่ยคือแบบโอ้โหยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ถ้ากูเป็นมันกูก็จะทำเป็นไรล่ะคนรู้จักกันใช่ไหม มันก็มีน้ำจิตน้ำใจค้ำจุนกันตอนคบกันแต่ไม่ได้หมายความว่าใครเนี่ยเขาจะไปโอ้โหไปอยากได้อยากดีอะไรของอีแตดแหลมมันก็เป็นการคบคุยกันจุนเจือช่วยเหลือกันเราช่วยเหลือเขาเขาช่วยเหลือเราก็เป็นเรื่องปกติอะทำไม ทำไมอะ ถามว่าถ้าอีแตดแหลมไม่มาชุบตัวในช่องกูไม่มาหัวโดอยู่ตรงนี้ใครจะไปรู้จักมัน แล้วกูไปมีบุญคุณกับมันตอนไหนไม่ใช่ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย สิ่งของที่ให้มาก็คือการสนับสนุนช่องปกติเพราะ ที่จริงอ่ะควรจะมากดโคฟี่ให้กูเดือนละร้อยสองร้อยยูโรด้วยซ้ำเพราะว่ามาอยู่หัวโดตลอดเลยสลึงบาทก็ไม่ให้น่ะนะ มาใช้บริการมายึดไมค์เลยแหละมายึดห้องกูเลยแหละเป็นหัวโดอยู่เลยหัวโจกอยู่เลย มีเรื่องตัวเองตลอดเลย เดี๋ยวก็เอาคลิปอวดรวยมาให้กูอัพขึ้นเดี๋ยวก็นั่นก็นี่หัวโดอยู่ตรงนี้ตลอดไม่ ไม่ไม่ไปไหนทุกคนก็เห็น ถึงได้เอาเอาคนนั้นคนนี้จากจากช่องกูเนี่ยแหละไปกองทำช่องมานั่งด่ากูก็เพราะอะไรเพราะมาชุบตัวอยู่ตรงนี้ตั้งหลายปี เออ มาสร้างตัวตนมาชุบตัวอยู่ในช่องกูเนี่ย คนเขาก็ถึงเรียกคุณโอคุณโอนั่นน่ะ ก็มาอยู่ตรงนี้แหละกูก็อวยยศอวยยอให้นั่นนู่นนี่ กูก็โปนั่นนู่นนี่ ยกยอปอปั้นตลอดอะไรแต่ไม่อะไร เพราะถือว่าเออมาอยู่ช่องเดียวกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันก็โอเค กูก็ไม่เคยทิ้งเคยขว้าง ก็มาชุบตัวอยู่ตรงเนี้ยอ้าวแล้วจะมาบอกว่ามีบุญมีคุณอ้ายทุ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 ยรัวๆเลยจ้ะ ไม่เคยมีไม่เคยมีเรื่องพวกนี้ในในเงาหัวกูเลยแหละกูจะบอกให้ <laughs> ทุยทุยเลย แต่แต่แต่อีแตดแหลมน่ะมันจะมีสันดานเหมือนมึงนี่แหละ ประมาณว่าให้ให้ห้าบาทสิบบาทก็พูดว่าตัวเองให้นั่นให้นี่คน คนเขาไม่รู้นะเขาก็นึกว่าอีเฮียนี่มา มามีแบบเขาเรียกว่า มามีบุญมีคุณอ้าวก็เหมือนมันพาลูกกูไปกินไปเที่ยวเหมือนกันไม่ใช่ว่ากูไปไป ไม่ใช่ว่ากูอยากจะได้สิ่งเหล่านี้นะแต่ในเมื่อมัน offer มาโอเค ลูกกูไปไทยมันอยากพาไปกินอยากพาไปอะไรนิดๆหน่อยก็โอเค แต่ค่าใช้จ่ายน่ะเงินกูก็ฝากไว้กับมันถ้าถ้าอยากจะเอาอะไรไปจ่ายตรงไหนก็เอาตรงนั้นเลยกินข้าวกี่บาทก็หักไป ไม่ใช่ว่ากูอยากได้อยากอะไรกับมันนะไม่ใช่นะ เพราะว่ากูอยู่ด้วยกันมานานกูรู้คนอย่างอีแตดแหลมเนี่ยไม่ได้มีปัญญาจะเปย์อะไรให้ใครอย่างนั้นกูรู้กูดูออกเพราะฉะนั้นก็ เอ่อความการที่มีน้ำจิตน้ำใจก็คือตัวเองสมัครใจนั่นแหละจะไปทวงบุญทวงคุณกับคนนั้นคนนี้มันก็ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ว่าเขาจะไปเป็นหนี้บุญคุณอะไรหรอกไม่เกี่ยวหรอก <laughs> อีแตดแหลมไม่เคยมาเปย์อะไร <laughs> ไม่เกี่ยวเลย <laughs> ไม่มีอีอีแตดแหลมได้ซ้ำติดหนี้บุญคุณกูว่ามาใช้ช่องกูตั้งสี่ห้าปีไม่เคยให้อะไรอะ <laughs> ผีบ้าผีบอ เออมาเอากูเป็นหนังหน้าไฟเนี่ยโดนอีกะหรี่อย่างมึงด่าจนเละตุ้มเป๊ะกูต้องเป็นหนังหน้าไฟให้อะตลอดอย่ามาพูดเลยอีบ้า มึงเอาอีแตดแหลมน่ะมาชูน่ะไม่ work อีแตดแหลมไม่ได้เกี่ยวในสารระบบชีวิตกูหรือหรือชีวิตคนในช่องนี้อีแตดแหลมน่ะมาชุบตัวในช่องนี้ด้วยซ้ำมาแจ้งเกิดมาชุบตัวเกาะง่ามตีนกูด้วยซ้ำเออมาอยู่ตรงนี้มาชุบตัวตรงนี้ด้วยซ้ำก็ไม่มีเหี้ยอะไรที่จะมามีบุญมีคุณมันก็พูดไปเรื่อยอีดอก
ฮองเฮาดูสิ ป้ายังไม่แกะนะ แต่เบามากเลย มันเอามาส่งถึงบ้าน ป้าว่ามันเอาของทิ้งหมดเลยเนี่ยเบาโหวงเลยเนี่ยเห็นไหมไม่ถึงห้าโลหรอกข้างในเนี่ย เออ มันเอาของทิ้งแน่ เดี๋ยวป้าจะแกะเลยไม่มีนะกล่องโฟมข้างในเห็นไหมมีแค่นี้เอง มันทิ้งหมดเอง มันทิ้งหมดเลย เนี่ยไม่มีอะไรเลย กล่องโฟมมันเอาทิ้งนะอีดอกดูดิ เอ้ยอีชาติชั่วอีสัตว์นรก นึกว่าจะได้กินอะไรสักชิ้นสักอัน โอ้ยมันเอาทิ้งหมดเลย ไม่มีอะไรเลย ดูสิ มีแต่ของแห้ง
เออมันเอากล่องโฟมน่ะเนี่ยเบาหวงไม่น่าล่ะ เออนอกจากนั้นนอกจากนั้นครบหมดเลยดูดิมีแค่นี้เลย เนี่ยมันเอาของป้าทิ้งหมดตัวเองเนี่ยทั้ง เนี่ยมันแบกกล่องเบาว่องมาเลย นี่มันเอาทิ้งหมดของเรา โอ้กระติกน้ำถูกใจมากเลยอืมสะใจเนี่ยนี่ตัวเองดูดิมีแค่นี้ โอ้ยตายฉันน่ะจะได้กินทุเรียนอย่างน้อยมันก็ไม่เน่าหรอก ดูดูมันทำบาปป้าสิเออกระเป๋าโอเคป้าไว้ตะพายใส่ของไว้ทำงาน โอ้ยกูจะบ้าตายมันไม่ให้เราเหลือกินเลยเหรอเนี่ย ไหนมึงเอา เส้นมาม่าสยามดีไม่เอาของป้าไปโอ้ยอีห่าเนี่ยเนี่ย สรุปแล้วของสดเนี่ยไม่เหลือเลยฮองฮาวแค่นี้เอง กรรไกรก็ไม่ได้มาทุกอย่างเลยอ่ะโอ้มันทำบาปเราจังอ่ะ ไม่ได้เลย กรรไกรมันก็เอาทิ้งดูดิ หรือว่าเธอใส่มาในนี้ในกระเป๋าหรือเปล่าในกระเป๋าไม่มีเนาะ กรรไกรอ่ะมันก็ไม่เอามาให้เรา ชั่วจริงๆเลยดูดิทั้งกล่องมันให้มาแค่นี้เอง ดีว่าได้กระติกมาโอ้ยตายกรรไกรก็เอาของกู เอออยู่ในกระเป๋าป้าเห็นละอืมหามึงเอ้ย เสียดายของดูดิ อยากกินก็ไม่ได้กิน เลวจริงๆเอาของกูไปดอง ดองเสร็จทิ้งของกูอีกต่างหากโอ้ยเลวจริงๆเลวจริงๆนรกพวกนี้นี่ อ่ะเตรียมตัวออกเก็บเห็ดแต่เช้าเลยป้าวันนี้ เพราะว่ารับปากเจ้าของถุงเก็บเห็ดไว้ว่าเดี๋ยวจะเข้าป่าเห็ด ดูสิสวยไหม ถ้าเกิดเก็บได้เต็มถุงเนี่ย ใส่เสื้อเขียว กระเป๋าสีแดง อืมจะเดินป่า จะโดนปล้นไหมเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ถุงตัวเนี้ย ใส่เต็มเต็มถุงเห็ดนี่ก็คงจะโมโหกินไม่ไม่หมดแน่เห็ด ข้างในนี้มีอะไรเดี๋ยวดูก่อนจะเอารีวิวให้ดูมันก็จะมีถุงนี้อีกใบหนึ่ง ถุงนี้อีกใบหนึ่งสำหรับ ใส่ไอ เอ่อมือถงมือถือใส่ตัง อืม แล้วเนี่ยดูรองเท้าสิเธอโทษนะฉันโชว์รองเท้าให้ดูคงจะไม่ว่าฉันยกตีนมานะ พอดีเป๊ะเลย สีเนี่ยฟุ้งฟิงมุงมิง โอเคค่ะ ก็คนชอบอวดไงอวดแต่เช้าเลยอืม เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่รวยจริงแน่ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือของขวัญจาก เออเพื่อนสาวสุดเลิฟนะคะ หรือว่า เคยเป็น เอฟ ซี กันเดี๋ยวนี้เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ โอเค ขอบคุณมากเลย ถุงเก็บเห็ดสุดสวย โอเคค่ะ รีวิวให้ดู ตามใจแล้วนะ ตามใจหนูฮองเฮาเจ้าของกระเป๋า นี่ ไปหาเห็ดเห็ดไม่มีก็เลยได้อะไรมาเห็นไหม นี่ ซื้อกับข้าวเลยเป็นไร กระเป๋าหลุยใบละเจ็ดหมื่น ซื้อปะซื้อกับข้าวค่ะ แต่ขอโทษนะคะทำเป็นเล่นไปนะคะ ฉันมีใบ ใบนี้อีกใบหนึ่งนะเธอ ใบนี้นี่ก็ได้ของขวัญมาจาก เพื่อนสาว เอฟ ซี อีกคนเหมือนกัน แต่โอเคมันมันเก่ามันอาจจะดู ดูไม่ค่อย หรูหราแล้ว แต่ฉันถือว่าโอเคเลยนะ มัน พอดีสำหรับพกพา เออ เนี่ย ขาย เขาก็ยังขายกันได้นะ แต่เผอิญเขาให้ให้ของขวัญฉันมา ใช้คู่กับใบนี้พอดีเลยดูสิพกได้สารพัด ดูสิ กุญจงกุญแจ เดี๋ยวดูให้ให้ดูดูในกระเป๋ามีอะไรบ้าง กุญแจ power bank แล้วก็มามีไอ้กระเป๋าสตางค์ใบใหญ่ เอ่อ อันนี้ เดี๋ยวก่อนไมไมเคิลคอ เขาเขาเจ้าของหลุยนี่ให้มาเหมือนกัน ที่ฉันเคยรีวิวนั่นแหละ ตัวนี้ไมเคิลคอ ดูสิใส่ได้เยอะกับกุญจงกุญแจ ขนมปัง แล้วก็พกยา พกสายเคเบิล ของ power bank กระเป๋านี่กระเป๋าตังค์นี่สองใบอย่างกับคนรวยเปล่าหรอกมีแค่สิบยี่สิบห้าสิบยูโรไม่เกินนี้ แต่ทีนี้มันมีพวกบัตรบัตรนั่งรถ บัตรประกันสุขภาพ บัตรประชาชนของที่นี่แล้วก็คือมันพกได้ทุกอย่างอันเนี้ย ก็เลยมันสะดวกมากเลยโยนเข้าใส่ในเนี้ยเนี่ยได้ครบเลยเห็นไหม เป็นไง กระเป๋าหลุยกระกระเป๋าหลุยเก็บเห็ด อืม โหแต่ฉันฉัน ฉัน <laughs> ฉันตกใจกับราคาน่ะเธออืมแพง อืม โอเคจ้ะ